สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Club Kru นะครับ พร้อมกับการรีวิวรูบิกและก็วิธีการเล่นขั้นพื้นฐาน สำหรับวันนี้ขอเสนอรูบิกสามคูณสามคูณสองนะครับ มี สองชั้นนะครับ ด้านล่างมีสาม นะครับ วิธีการเล่นก็จะมีแค่ สูตรเดียวครับ จะง่ายหน่อย ก็คือ จะทำขั้นแรกเราก็จะทำคอร์สขาวแล้วก็ใส่ ใส่มุมนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวลอง สลับดูนะครับ สลับไป โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ มันไม่ยากครับ เดี๋ยวนะ สลับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองเล่น ก่อนอื่นทำคอร์สขาวนะครับ เราไม่ต้องทำขาวล้อมเหลืองนะครับ ทำคอร์สขาวไปเลย ไม่มีอะไรยากครับ นี่ เสร็จแล้วครับ นี่ขั้นตอนแรกทำคอร์สขาว เสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นการใส่ ใส่นี่ครับ ใส่มุม ตรงนี้มุมเสร็จแล้ว ตรงนี้ไม่เสร็จ เอาวิธีการใส่นะครับ ก็คือ เราอยากใส่ตรงไหนก็เหมือนสามคูณสามครับ อยากแต่สามคูณสามสีขาวต้องอยู่ด้านข้างใช่ไหม แต่ สามคูณสามคูณสองเขาจะเอาขาวไว้ด้านบนนะครับ ตรงที่อยากใส่ วิธีการหมุนนะครับ ช้าๆนะครับ เราจะหมุนขวา นี่ครับ แล้วก็ บนไปทางซ้ายครับ แล้วก็หมุน ขวาขึ้น แล้วก็บนมาทางขวา แล้วก็ขวาขึ้น มันลงมาแล้วครับ ต่อไปอีกสองชิ้นนะครับ ก็จะทำเหมือนเดิมครับ ขวาบน ขวาบนซ้าย ขวาบน บนไปทางขวา แล้วก็ ขวา ขึ้นนะครับ สุดท้ายเรามาดู เหลือชิ้นนี้ครับ แล้วก็จะเอาชิ้นนี้มาวาง นี่นะครับ วางให้ตรงกัน ก็เหมือนเดิมครับ ขวาขึ้น บนไปทางซ้าย แล้วก็ขวาขึ้น บนมาทางขวา แล้วก็ขวาลง เสร็จแล้วครับ ง่ายๆครับ ขั้นแรกทำคอร์สขาว ขั้นที่สองก็ใส่มุม วิธีใส่ก็เอาอีกลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู ทำคอร์สขาว ขาวอยู่นี่ครับ เอาลง ขาว ขาวอยู่นี่ เอาลง ตรงนี้ เอาลง เหลือสองชิ้นที่มันไม่เสร็จนะครับ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ เราไม่ต้องดูสีครับ เพราะว่าลูกนี้จะง่ายหน่อย สามคูณสามคูณสอง ลูกนี้จะง่ายหน่อย นะครับ เดี๋ยวมาดู ขั้นแรก ขวาเอามันให้ตรงนะครับอยากใส่ตรงนี้ขาว ขวาขึ้น บนไปทางซ้าย ขวาขึ้น บนไปทางขวา ขวาขึ้น เสร็จแล้วครับแล้วก็ อีกอันหนึ่ง ตรงนี้ครับ เหมือนเดิมขวาขึ้น สีขาวมาด้านนี้ ไปทางซ้ายแล้วก็ขวาขึ้นมันจะ เหมือนกันครับแล้วก็ หมุนบนไปทางขวาแล้วก็ขวาขึ้นเสร็จแล้วครับสำหรับรูบิก สามคูณสามคูณสอง ก็มีเพียงเท่านี้ครับไม่มีอะไรมาก ถ้ามี อะไรสงสัยก็เขียน สอบถามได้ใต้ คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับ บ๊ายบาย